เรื่อง ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่ง แม่หมูมีลูกๆที่น่ารักสามตัว แม่หมูยากจนมากไม่มีอาหารเพียงพอที่จะเลี้ยงดูลูกหมูทั้งสาม เมื่อลูกหมูโตขึ้น แม่หมูจึงให้ลูกๆออกจากกระท่อมไปเผชิญโชคตามลำพัง ลูกหมูตัวแรกเดินทางมาถึงชายป่า ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงสร้างบ้านด้วยฟางหลังหนึ่ง ใกล้ๆกับต้นไม้ใหญ่ จากนั้นก็เข้าไปเล่นในบ้านด้วยความเบิกบานใจ ทันใดนั้น หมาป่าตัวร้ายปรากฏตัวขึ้น มันค่อยๆย่องไปที่ประตูบ้านฟาง ยิ้มเจ้าเล่ห์และแลบลิ้นยาวเลียปาก เพราะว่าอยากกินลูกหมูจนน้ำลายไหล หมาป่าแซงเลียนเสียงชายชรา ร้องเรียกลูกหมูตัวน้อยให้เปิดประตู ลูกหมูให้ลุงเข้าไปข้างในได้ไหม ลูกหมูทำจมูกฟุดฟิตเพราะได้กลิ่นหมาป่า จึงร้องตอบไปว่า เสียใจไม่มีทางที่ฉันจะเปิดประตูให้หมาป่าเจ้าเล่ห์หรอกน่า หมาป่าแยกเขี้ยวเห็นฟันแหลมคมคำรามดังก้องด้วยความโกรธจัด ดีละ ถ้าอย่างนั้นข้าจะเป่าบ้านฟางของเจ้าให้พังซะเดี๋ยวนี้เลย พูดจบก็ยืดอกสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เป่าลมราวกับพายุ พัดบ้านฟางพังไปในพริบตา ลูกหมูตัวแรกตกใจมาก รีบวิ่งหนีสุดชีวิตไปหาลูกหมูตัวที่สอง ลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านของตนเองด้วยไม้ ใกล้ๆเนินเขา ในเวลาไม่กี่วัน บ้านไม้ที่น่ารักก็เสร็จสมบูรณ์ ลูกหมูตัวที่สองชักชวนลูกหมูตัวแรกให้อาศัยอยู่ด้วยกัน วันหนึ่ง ขณะที่ลูกหมูทั้งสองตัวกำลังรับประทานอาหารกันอยู่อย่างอร็ดอร่อย บนโต๊ะมีขนมปัง ขนมปังทาแยม นมสด ผลไม้ และขนมหวานที่น่ากิน หมาป่าตัวเดิมก็เดินผ่านมา มันเคาะประตูแล้วก็แซงดัดเสียงอ่อนหวาน ลูกหมูจ๊ะ น้าแบกฟืนมาหนักเหลือเกิน ขอน้ำให้น้าดื่มหน่อยสิจ๊ะ แต่ลูกหมูรู้ทันเล่ห์กลจึงไม่ยอมเปิดประตูให้ หมาป่าโกรธแค้นออกแรงเป่าลมเต็มที่จนบ้านพังทลายกองกับพื้น ลูกหมูทั้งสองตัวรีบวิ่งหนีจนสุดกำลังไปหาลูกหมูตัวที่สาม ลูกหมูตัวที่สามเดินทางเรื่อยมาถึงสวนแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ร่มรื่นสระน้ำใหญ่ใสเย็น ดอกไม้แสนสวย จึงเลือกสร้างบ้านด้วยอิฐหนึ่งหลัง ลูกหมูใช้ความขยันและอดทนหลายวัน จึงสร้างบ้านอิฐที่แข็งแรง สวยงามน่าอยู่ได้สำเร็จ บ้านแสนอบอุ่น มีเตาผิง โต๊ะ เก้าอี้ ตู้ และเตียงนอนที่แสนน่ารัก ลูกหมูตัวที่สามชักชวนพี่ๆให้มาอยู่ด้วยกัน ลูกหมูทั้งสามตัวจึงอยู่ร่วมกันในบ้านหลังนี้ และวันหนึ่งลูกหมูจัดงานเลี้ยงบนโต๊ะเต็มไปด้วยอาหารมากมายผลไม้รสหวานชาหอมกรุ่นขนมเค้กนุ่มหอมลูกหมูเล่นเปียโนร้องเพลงแล้วก็เต้นรำกันอย่างมีความสุข ทันใดนั้นเองเสียงกระดิ่งที่หน้าประตูบ้านก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงหมาป่าเจ้าเล่ห์ร้องเรียกติ้งตองติ้งตองลูกหมูจ๋าอยู่หรือเปล่าจ๊ะ มีคนฝากของขวัญมาให้ลูกหมูแน่เปิดประตูรับด้วยจ้า แต่ว่าลูกหมูทั้งสามตัวรู้ทันไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าเจ้าเล่ห์หมาป่าโมโหมากคำรามเสียงดังดีละฉันจะเป่าบ้านเจ้าให้พังเดี๋ยวนี้เลยและจะจับพวกเจ้ากินให้หมดเลยด้วย หมาป่าสูดลมหายใจเข้าจนเต็มที่จนท้องป่องจากนั้นก็เป่าบ้านอีกสุดแรง แต่ว่าไม่ว่าจะเป่ากี่ครั้งบ้านก็ไม่ขยับเขยื้อน ลูกหมูแอบดูอยู่ตรงหน้าต่างเห็นหมาป่าเหนื่อยหอบจนลิ้นห้อยหมดท่าก็พากันกระโดดโลดเต้นดีใจ หมาป่าตัวร้ายยังไม่ละความพยายามคิดหาทางปีนเข้าไปในบ้านของลูกหมูทางปล่องไฟบนหลังคาบ้านมันหัวเราะอย่างย่ามใจคราวนี้แหละพวกเจ้าเสร็จข้าแน่ๆเลย หมาป่าปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วไต่ไปบนหลังคาแต่ลูกหมูทั้งสามรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมจึงวางแผนช่วยกันนำฟืนมาก่อไฟ ลูกหมูนำหม้อขนาดใหญ่มาตั้งไว้ที่เตาไฟ และลูกหมูก็ช่วยกันหิ้วถังน้ำตักน้ำมาใส่จนเต็มหม้อและเติมฟืนในเตาจนน้ำเดือด เมื่อหมาป่าปีนเข้ามาในโพรงปล่องไฟมันจึงตกลงไปในหม้อที่กำลังเดือดพล่านเสียงดังตุ้มหมาป่าถึงแก่ความตายลูกหมูสามตัวรอดพ้นจากอันตรายมาได้เพราะสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดและอยู่ด้วยกันในบ้านด้วยความสุขตลอดมา
โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ นิทานเรื่องนี้นะ